เผยเรนเดอร์ Redmi Note 14 4G และ Note 14 Pro 4G รุ่น Global พร้อมสเปคหลัก มีข้อมูลว่า Redmi Note 14 Series รุ่น 4G ฝั่ง Global เตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับ หลังจากที่เพิ่งเปิดตัวรุ่นที่รองรับ 5G ไปไม่นาน โดยในรอบนี้จะมีทั้ง Redmi Note 14 4G และ Redmi Note 14 Pro 4G ที่ตอนนี้มีเรนเดอร์และข้อมูลสเปคต่างๆ เผยมามากแล้วครับ โดย Redmi Note 14 4G จะมีทั้งหมด 3 สีคือ สีฟ้า สีเขียว และสีม่วง ส่วนความจุจะมีรุ่นแรม6 GB ROM 118 GB และรุ่นแรม8 GB ROM 256 GB ขณะที่ Redmi Note 14 Pro 4G จะมีสีฟ้า สีดำ และสีม่วง โดยมีความจุเดียวคือแรม8 GB ROM 256 GB ในเรื่องของชิปเซตของรุ่น Note 14 4G จะได้เป็น MediaTek Helio G99 Ultra มีค่า refresh rate 120 Hz รอง